นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย ใครจะเชื่อว่าแค่ทำตามสิ่งนี้ชีวิตจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ วันนี้ผมจะมาเปิดเผย 5 เคล็ดลับสุดยอดที่จะช่วยดึงดูดทรัพย์เข้ามาในชีวิตคุณแบบที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน เตรียมตัวรับความปังกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้มาแชร์เคล็ดลับที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล นั่นก็คือ 5 อานุภาพแห่งพระพุทธศาสนาที่จะช่วยดึงดูดทรัพย์เข้ามาในชีวิตของเราอย่างไม่น่าเชื่อ หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องงมงาย แต่ผมขอบอกเลยว่ามันคือความจริง เพราะผมได้ลองทำตามแล้ว และผลลัพธ์ที่ได้มันเกินความคาดหมายมากๆ เริ่มต้นจากความเชื่อและความศรัทธาในพระพุทธศาสนาครับทุกคำสอน ทุกหลักธรรมล้วนมีพลังงานที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้จริงๆ เราต้องเริ่มต้น จากการทำความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก่อนครับศึกษาเรื่องศีล สมาธิปัญญาเพราะสิ่งเหล่านี้คือหลักฐานสำคัญในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องและนำพาเราไปสู่ความสุข และความเจริญรุ่งเรืองการทำบุญก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญใส่บาตรการบริจาคเงินช่วยเหลือผู้อื่น หรือแม้แต่การช่วยเหลือสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากล้วนเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับตัวเองทั้งสิ้น และเมื่อเราทำบุญมากๆบุญกุศลก็จะส่งผลให้ชีวิตเราดี ขึ้นมีโชคลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝันเลยล่ะครับ เคล็ดลับแรกเลยก็คือ การสวดมนต์ครับ การสวดมนต์เป็นประจำจะช่วยให้จิตใจเราสงบ และมีสมาธิมากขึ้น เมื่อจิตใจเราสงบเราก็จะสามารถมองเห็นปัญหาและหาทางแก้ไขได้อย่างมีสติ และที่สำคัญการสวดมนต์ยังเป็นการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตอีกด้วย บทสวดที่ผมแนะนำก็คือ บทพระมหาจักรพรรดิครับ บทสวดนี้มีพลังงานสูงมาก ช่วยเสริมดวงชะตาและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้การสวดมนต์ยังช่วยชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ทำให้เราเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น อยู่เสมอ และเมื่อเราเป็นคนดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตเราอย่างแน่นอนครับ ลองหาเวลาสวดมนต์เป็นประจำทุกวันนะครับ แล้วคุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนครับ อย่ามองข้ามพลังของการสวดมนต์นะครับ มันเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆ ที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้อย่างเหลือเชื่อ เคล็ดลับที่ 2 คือ การทำสมาธิครับ การทำสมาธิจะช่วยให้จิตใจเราสงบ และมีสมาธิมากขึ้น เมื่อจิตใจเราสงบเราก็จะสามารถมองเห็นปัญหาและหาทางแก้ไขได้อย่างมีสติ และที่สำคัญการทำสมาธิยังช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้จักตัวเองมากขึ้น เมื่อเรารู้จักตัวเองเราก็จะสามารถเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง และเป็นประโยชน์ต่อตัวเอง และผู้อื่น การทำสมาธิไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับเพียงแค่นั่งในท่าที่สบายๆหลับตาเบาๆแล้ว ก็กำหนดลมหายใจเข้าออกทำจิตใจ ให้สงบไม่คิดถึงเรื่องอะไรทั้งสิ้น อาจจะเริ่มต้นจากการทำสมาธิเพียงวันละ 5-10 นาทีแล้ว ค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้น เรื่อยๆก็ได้ครับ การทำสมาธิเป็นประจำจะช่วยให้คุณเป็นคนที่มีสติมีปัญญาและสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น และเมื่อคุณเป็นคนที่มีสติปัญญาคุณก็จะสามารถตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง และนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ครับ ลองหาเวลาทำสมาธิเป็นประจำนะครับแล้วคุณจะรู้สึกถึงความสงบ และความสุขที่เกิดขึ้นในจิตใจของคุณอย่างแน่นอน เคล็ดลับที่ 3 คือ การให้ทานครับ การให้ทานเป็นการเสียสละสิ่งของที่เรามีให้กับผู้อื่น ที่ด้อยโอกาสกว่าเราการให้ทานเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับตัวเอง และเมื่อเราให้ทานมากๆ บุญกุศล ก็จะส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้นมีโชคลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน การให้ทานไม่ได้หมายถึงการให้เงินทองเพียงอย่างเดียวนะครับ เราสามารถให้ทานด้วยสิ่งอื่น ๆ ได้อีกมากมาย เช่น การให้ความรู้การให้กำลังใจ การให้ความช่วยเหลือหรือแม้แต่การให้รอยยิ้ม การให้ทานเป็นการแสดงออกถึงความเมตตา และความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อ และเมื่อเราเป็นคนที่มีเมตตาและเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อเราก็จะได้รับความ รักและความเมตตาตอบแทนจากผู้อื่นเช่นกัน ลองหาโอกาสให้ทานเป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานแก่คนยากไร้ การให้ทานแก่สัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือแม้แต่การให้ทานแก่คนที่เรารัก การให้ทานเป็นการสร้างความสุขให้กับทั้งผู้ให้และผู้รับ และเมื่อเรามีความสุขชีวิตเราก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน เคล็ดลับที่ 4 คือ การรักษาศีลครับ การรักษาศีลเป็นการละเว้นจากการทำความชั่วทั้งปวงการรักษาศีล เป็นการสร้างความดีให้กับตัวเอง และเมื่อเราเป็นคนดีสิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาในชีวิตเราอย่างแน่นอนศีล 5 เป็นศีลพื้นฐานที่ชาวพุทธทุกคน ควรจะรักษานั่นก็คือ 1. ไม่ฆ่าสัตว์ 2. ไม่ลักทรัพย์ 3. ไม่ประพฤติผิดในกาม 4. ไม่พูดเท็จ 5. ไม่ดื่มสุราเมรัยการรักษาศีลเป็นการควบคุมพฤติกรรมของตัวเอง ให้เป็นไปในทางที่ดีงาม และเมื่อเราเป็นคนที่มีศีลธรรมเราก็จะได้รับความเคารพและความเชื่อถือจากผู้อื่น และเมื่อเราได้รับความเคารพและความเชื่อถือจากผู้อื่น เราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างง่ายดายลองตั้งใจรักษาศีล 5 ให้ครบถ้วนนะครับ แล้วคุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนครับ การรักษาศีลเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่จะช่วยนำพาชีวิตคุณไปสู่ความสุขและความเจริญรุ่งเรือง เคล็ดลับสุดท้ายคือ การแผ่เมตตาครับ การแผ่เมตตาเป็นการส่งความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายการแผ่เมตตาเป็นการสร้างความดีให้กับตัวเอง และเมื่อเราเป็นคนที่มีจิตใจดีงามเราก็จะได้รับความรักและความเมตตาตอบแทนจากผู้อื่น เช่นกันการแผ่เมตตาทำได้ง่ายๆครับ เพียงแค่นั่งในท่าที่สบายๆหลับตาเบาๆแล้ว ก็คิดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข ปราศจากความทุกข์ปราศจากเวรภัย และมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปการแผ่เมตตาเป็นการฝึกจิตใจ ให้เป็นผู้ที่มีความเมตตาและความปรารถนาดีและเมื่อเราเป็นคนที่มีเมตตาและปรารถนาดีเราก็จะได้รับความรัก ก็และความเมตตาตอบแทนจากผู้อื่นเช่นกัน ลองหาเวลาแผ่เมตตาเป็นประจำนะครับแล้วคุณจะรู้สึกถึงความสุขและความสงบที่เกิดขึ้นในจิตใจของคุณอย่างแน่นอน การแผ่เมตตาเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆ ที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้อย่างเหลือเชื่อ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 5 เคล็ดลับดึงดูดทรัพย์ตามหลักพระพุทธศาสนาที่ผมได้นำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าทุกคนจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ และอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความเชื่อและความศรัทธาในพระพุทธศาสนาถ้าเรามีความเชื่อมั่นและตั้งใจจริงผมเชื่อว่าทุกคนจะสามารถดึงดูดทรัพย์เข้ามาในชีวิตได้อย่างแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ